ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri เหลี่ยมรักยัยมาเฟีย ตอนที่ 6 ภาพหลอน1 สัปดาห์หลังจากวันที่แพรงามยอมรับข้อเสนอ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเธอถูกเขาข่มขู่ถึงจะถูก พ่อของเธอก็ถูกย้ายตัวไปรับการรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลมีชื่ออันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางบริษัทของเขาก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทุกอย่าง และจะดูแลพ่อของเธอจนกว่าจะหายดีถึงจะพากลับมา ในตอนนั้นแพรงามอยากจะบินไปพร้อมกับพ่อของเธอด้วย แต่ทว่ามาเฟียสาวกลับไม่ยอมให้เธอไปด้วย ซึ่งตอนแรกเธอก็หวาดกลัวว่าเขาจะพาพ่อของเธอไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไร แต่พ่อของเธอก็โทรกลับมาหาเธอ ซ้ำยังเป็นการโทรแบบวิดีโอคอล มันจึงทำให้เธอโล่งใจไปเปราะหนึ่งว่า พ่อของเธอสุขสบายดี แต่ตอนนี้ความกระวนกระวายใจของแพรงามกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เพราะเธอไม่รู้เลยว่ามาเฟียสาวจะมาทวงค่าตอบแทนกับเธอเมื่อไหร่ ฉับพลันแพรงามก็คิดถึงโชโกะขึ้นมา หลังจากวันนั้นที่เธอได้แยกกันกับเขา เธอก็ได้มาสืบค้นข้อมูลของเขา ถึงได้รู้ว่าเขาคือ โชโกะ นัตสึมิ ผู้ที่เป็นผู้คุมบังเหียน และดำรงตำแหน่งสูงสุดของบริษัท เขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้ตอนเขาอายุ 25 ปี เขาเป็นมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลแห่งวงการสีเทา ที่มีมันสมองฉลาดหลักแหลม และอัจฉริยะเป็นที่สุด โชโกะ นัตสึมิ อยู่ในวงการนี้มามากกว่า 10 ปี ก็แสดงว่าปีนี้เขาก็อายุ 35 นะสิ เขาแก่กว่าเธอตั้ง 12 ปี ซึ่งตอนแรกเธอก็นึกว่าเขาจะอายุไม่ถึง 30 เลยด้วยซ้ำ แล้วคนอย่างเขาก็น่าจะมีผู้หญิงมากมายเข้ามาเกี่ยวพันด้วย แต่ละทำไมเขาถึงได้มาข่มขู่ผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยอย่างเธอล่ะ ไม่รู้ทำไมเรื่องของเขาถึงได้วนเวียนอยู่แต่ในหัวของเธอไม่รู้จักจบสิ้น ดวงตาคมดุและรูปร่างสูงสง่าของเขามักจะปล่อยพลังงานกดดันที่มองไม่เห็นออกมา มันทำให้เธอรู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวก หนำซ้ำมือของเขาก็ยังเรียวสวยเหมือนกับมือที่ไม่เคยทำงานหนัก ดูเหมือนว่าความรู้สึกที่เธอไม่ไว้ใจเขา มันไม่ได้มาจากความกลัวเพียงเท่านั้น แต่มันเป็นเพราะอะไร เธอก็อธิบายไม่ถูกเช่นกัน แพรงามเดินมาตามทางบนถนนเรื่อยๆ พลางคิดเรื่องของโชโกะนัตสึมิไปด้วย ดังนั้นเมื่อมาถึงหน้าบ้าน พอเธอเงยหน้าและเห็นว่าทางเข้าบ้านของเธอมีหญิงสาวร่างสูงสง่าในชุดสูทสีดำกำลังจ้องมองมา เธอก็เลยไม่ทันได้ใส่ใจ จะเป็นไปได้ยังไง เธอกำลังคิดถึงเขา เขาก็ปรากฏตัวขึ้นเลยเหรอ ดูท่าเธอคงจะเหนื่อยมากจริงๆ ถึงขนาดตาลายจะมองเห็นภาพหลอนของเขา แพรงามถอนหายใจออกมา และเดินผ่านคนที่คิดว่าเป็นภาพหลอนนั้น วันนี้เรารีบเข้านอนดีกว่า แพรงามพึมพำกับตัวเอง แต่แล้วมือเรียวยาวที่ทรงพลังกลับยื่นออกมากระชากข้อมือบางอย่างรวดเร็ว ก่อนจะดึงรั้งร่างบอบบางของแพรงามให้หันไปเผชิญหน้ากับเขา ลมหายใจอุ่นร้อนเป่ารดพวงแก้มของแพรงาม และในตาสีดำที่วนเวียนอยู่ในความทรงจำของเธอหรี่ลง พาให้ดวงตาของเขายิ่งดุคมมากยิ่งขึ้น ภาพหลอนของเขาจะเหมือนจริงไปไหมเนี่ย แพรงามเบิกตากว้างขึ้นอย่างตกใจเธอจ้องมองหญิงสาวร่างสูงตรงหน้าด้วยอาการอ้าปากค้าง ตาโต ตายจริง นี่มันไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นโชโกะ นัตสึมิ ตัวจริงเสียงจริงนี่นา ฉันมารับค่าตอบแทนจากเธอ โชโกะพูดช้าๆเนิบๆ และทุกครั้งที่เขาเปล่งเสียงออกมา ลมหายใจของเขาที่ร้อนเผาก็เป่ารินรดต้นคอของเธอไปด้วย หญิงสาวร่างสูง เม้มเรียวปากแน่น มุมปากที่ยกขึ้นน้อยๆทำให้เธอนึกถึงท่าทางแสยะยิ้มของเสือร้ายที่กำลังโจมตีเหยื่อ ฉัน คือฉัน แพรงามอ้ำอึ้ง ลิ้นของเธอพันกันจนพูดไม่ออก พอต้องเผชิญหน้ากับสายตาคู่นี้ สมองของเธอก็ขาวโพลนไปหมด เธอพร้อมแล้วหรือยัง เขายังคงขยับชิดเข้ามาเรื่อยๆ จนริมฝีปากของเขาแทบจะแนบชิดกับผิวเนื้อของเธออยู่แล้ว ช่างกล้าถามออกมาได้ ใครกันมันจะไปพร้อมเรื่องพรรค์นั้นกันล่ะ สองเท้าเล็กเดินตามหญิงสาวร่างสูงเข้าไปในตัวคฤหาสน์สุดหรูเธอหยุดยืนมองดูร่างสูงสง่าที่กำลังถอดเสื้อสูทตัวนอกออกเพื่อส่งให้แม่บ้าน แพรงามยังคงเงียบตั้งแต่ตอนที่อยู่บนรถและระหว่างที่เดินเข้ามาในคฤหาสน์ของมาเฟียสาว แม้เธอจะถูกเขาดึงตัวเข้าไปกอดทันทีเมื่อก้าวเข้ามาในห้อง เธอก็ยังไม่ยอมพูดยอมจา ในสัมผัสแรกที่ริมฝีปากร้อนเผาแตะลงมาบนริมฝีปากอวบอิ่ม เขาเหมือนจะลองสำรวจดูปฏิกิริยาของเธอ การกระทำนั้นมันทำให้เธอสะดุ้ง ก่อนที่เธอจะยอมรับสัมผัสจากเขาแต่โดยดี เมื่อริมฝีปากของเขาทาบทับลงมาอีกครั้ง ปลายลิ้นนุ่มพยายามสอดแทรกเข้ามาในโพรงปากเพื่อให้เธอยอมรับรสสัมผัสจากเขา พอรุกล้ำเข้ามาได้ เขาก็ตวัดปลายลิ้นไปมา ควานหาความหวานจากริมฝีปากอวบอิ่ม ความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนหวาน ปราศจากการจาบจ้วงรุกเร้าทำให้แพรงามแทบเย็นไม่ติด ท่ามกลางความมืดมิดหลังจากปิดเปลือกตาลง โชโกะได้ยินแค่เสียงลมหายใจหอบกระชั้นเล็กน้อย เธอคิดว่านั่นอาจเป็นการขัดขืนซึ่งหญิงสาวร่างบางแสดงออกมาแทนคำพูด โชโกะตัดสินใจหยุดการกระทำพร้อมทั้งถอนริมฝีปากออก ก่อนจะผ่อนลมหายใจเข้าออกเล็กน้อย จากนั้นจึงคลายวงแขนที่โอบรอบร่างบางเอาไว้ และดันตัวออกห่างเพื่อมองใบหน้าหวานของหญิงสาวตรงหน้า ที่มีดวงหน้ากลมรีรูปไข่ ผิวขาวอมชมพูมีหยดน้ำจากเหงื่อเกาะประปราย เงียบทำไม ฉันบอกให้เธอพูด โชโกะเอ่ยเสียงดุ ฉันยังไม่พร้อมค่ะ ถ้ามาถึงที่นี่แล้ว จะมาปฏิเสธเอาอะไรตอนนี้ ฝ่ามือเรียวอันแข็งแรงวาดมาโอบเอวของแพรงามเอาไว้ แล้วรั้งเข้าไปสู่อ้อมกอดของเขาอีกครั้ง มือข้างหนึ่งลูบอยู่ข้างเอวคอดที่ทอดตัวลงมายังสะโพกนุ่ม และบีบคลึงเบาๆ จากนั้นก็เลื่อนไล้สำรวจลึกเข้ามาใต้เสื้อผ้า เพื่อสัมผัสกับผิวเนียนลื่นโดยตรง โชโกะเพลิดเพลินถึงขนาดเคลื่อนไล้ปลายนิ้วมือขึ้นสูง